สวัสดีครับนักศึกษา วันนี้นะครับครูจะมาชี้แจงเรื่องการเรียนแบบออนไลน์นะครับซึ่งเป็นครั้งแรกของกศน.จังหวัดนครปฐมนะครับที่ได้พัฒนารูปแบบในการเรียนการสอนการพบกลุ่มนะครับทางออนไลน์นะครับ จนกว่า สถานการณ์โควิด -19 จะคลี่คลายนะครับแต่ครู คาดการว่าในเทอมนี้ทั้งเทอม นะครับ นักศึกษาจะ ต้องมีการเรียนรู้แบบออนไลน์นะครับส่วนจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการพบกลุ่มเป็นแบบปกติหรือไม่อย่างไรนะครับก็ ต้อง ดูสถานการณ์ของโควิด -19 ก่อน นะครับ วันนี้นะครับครูจะมาชี้แจงเรื่อง ขั้นตอนของการเรียนแบบออนไลน์นะครับ เทอมนี้นะครับ นักศึกษามีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้อง มี เครื่องมือสื่อสาร นะครับจะเป็นโทรศัพท์มือถือก็ดี หรือจะเป็น โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ นะครับที่นักศึกษาสะดวกนะครับในการที่จะเป็นสื่อการสอนเป็นสื่อการติดต่อระหว่างกศน.นะครับกับนักศึกษา นะครับประการที่1นะครับ นักศึกษาจะต้อง เข้าในไลน์กลุ่มก่อน นะครับแล้วก็เข้าไปในเฟซกลุ่มด้วยนะครับโดยทางครูผู้สอนของนักศึกษาเนี่ยนะครับ จะแจ้งให้นักศึกษานะครับ ให้เข้ามาในกลุ่ม นะครับแล้วก็อาจจะใช้วิธีการนะครับ สำหรับนักศึกษาเก่าเนี่ยนะครับ ก็ให้เชิญเพื่อน นะครับที่เป็นนักศึกษาในกศน.ตำบล ของนักศึกษาเนี่ยนะครับต้องเข้ามาในกลุ่ม เพราะว่าถ้านักศึกษาไม่เข้ากลุ่มนะครับนักศึกษาก็ อาจจะไม่มีช่องทางในการติดต่อแล้วก็เรียนรู้มาแบบออนไลน์นะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกศน.ทั้งจังหวัดนครปฐมนะครับส่วนใหญ่ก็ จะเรียน พบกลุ่มนะในวันอาทิตย์ นะครับส่วนใหญ่จะเป็นวันอาทิตย์นะครับ เวลานะครับเวลาก็คือตั้งแต่9โมง นะครับ9โมงเช้า นะครับไปจนถึง 4 โมงเย็น นะครับซึ่ง นักศึกษาจะต้อง อยู่ในกลุ่มอยู่ในห้องเรียนที่เป็นออนไลน์ นะครับเพราะนั้นถ้าหากว่านักศึกษา ไม่เข้ามาในกลุ่มนะครับนักศึกษาก็จะ ไม่การเรียนรู้เนี่ยก็จะไม่สมบูรณ์เพราะว่าเทอมนี้เนี่ยโอกาสที่ นักศึกษาจะมาพบครูที่กศน.ตำบลเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะ ไม่สะดวกเนื่องจากเป็นมาตรการของกระทรวงศึกษาธิการ นะครับ ในวันอาทิตย์เนี่ยนะครับ กระบวนการเนี่ยนะครับครูก็จะไลฟ์สดผ่าน Facebook นะครับซึ่งผู้เรียน จะต้องเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์นะครับ วิธีการก็คือนะครับ ครูจะส่งลิงก์ Google Site ไปในไลน์กลุ่มของผู้เรียน นะครับ ซึ่งผู้เรียนเนี่ยมีหน้าที่ต้องเรียนรู้ ตามลำดับใน Google Site นะครับซึ่งได้กำหนดไว้เป็นข้อๆนะครับ ดังนี้นะครับ1นะครับ ครูจะส่งคลิป นะครับ การนำเข้าสู่บทเรียน นะครับก็เปรียบเสมือนกับครูยืนอยู่หน้าชั้นเรียนนั่นแหละนะครับแต่ว่าจะผ่านโดยคลิปนะครับ2นะครับ จะมีการทำแบบทดสอบก่อนเรียนในวิชานั้นๆนะครับจะมีการทำแบบทดสอบนะครับ นักศึกษาก็ มีหน้าที่นะครับเปิด แบบทดสอบก่อนเรียนแล้วก็ทำแบบทดสอบโรงเรียนนะครับโดยครูจะให้ เวลา นะครับเช่นว่า10นาที15นาที20นาทีนะครับแล้วแต่ความยากง่ายของข้อสอบ นะครับหลังจากนักเรียนทำข้อสอบก่อนเรียนแล้วนักเรียนก็กดส่ง นะครับกดส่งไปที่ ห้องเรียนที่ครูเขากำกับอยู่ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ คุณครูก็จะส่ง เป็นคลิปวิดีโอ นะครับที่เกี่ยวข้องกับวิชานั้นๆนะครับจะส่งเป็นคลิปวิดีโอเพื่อเป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับที่ นักเรียนที่สามารถจะติดตามหาความรู้ได้ในคลิปวิดีโอ นะครับหลังจากนั้นมานะครับก็ คุณครูก็จะ ส่งใบงานไปให้ นะครับในชั้นเรียนนะครับจะส่งใบงานไปให้ในชั้นเรียนนะครับใบงานนี้ก็ มาจากสาระการเรียนรู้ของแต่ละวิชานะครับมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่า แต่ละบทนะครับจะมีรายละเอียดมากน้อยเพียงใดนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทางคุณครูก็จะให้พวกเรานะครับเรานักศึกษานะครับทำใบงาน นะครับทำใบงานในรูปแบบต่างๆนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยคุณครู ที่รับผิดชอบพวกเราอยู่นะครับก็จะแจ้ง ให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากทำใบงานเสร็จนะครับ ก็ คุณครูจะส่งแบบทดสอบหลังเรียน นะครับ เพื่อเปรียบเทียบดูนะครับว่าระหว่างก่อนเรียนกับหลังเรียนเนี่ย พวกเราเนี่ยนะครับจะเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะครับวิธีการทำข้อสอบแบบหลังเรียนก็เหมือนกับตอนที่ นักศึกษาทำข้อสอบก่อนเรียน นะครับทำเสร็จแล้วก็กดส่งคุณครู นะครับ ครูจะ ไลฟ์สดนะครับตอบคำถาม หรือไขข้อข้องใจให้กับนักศึกษา นะครับ คุณครูก็จะอยู่กับพวกเรานะครับตลอดนะครับตลอดตั้งแต่9 โมงนะครับไปจนถึงบ่าย 4 โมง นะครับตอนเที่ยงอาจจะ พักเที่ยง นะครับแล้วก็บริหารเวลา ภายในตั้งแต่9 โมงถึง4 โมงเย็นเนี่ยนะครับ คุณครูก็ถ้าพวกเราไม่เข้าใจอะไรตรงไหนนะครับพวกเราก็ ส่งเป็นข้อความมาหรือจะไลฟ์สดกลับมา หาครูนะครับครูก็จะอธิบายพวกเรานะครับจะตอบคำถามพวกเราทั้งหมด นะครับ ในครั้งนี้นะครับครูจะมอบหมายใบงานที่1นะครับซึ่งใบงานที่1เนี่ยนะครับอาจจะมี มากกว่า1วิชา นะครับแล้วแต่ความเหมาะสมของครูที่ดูแล นะครับแล้วก็ จะให้เวลาพวกเรานะครับในการทำใบงาน ใบที่1ครั้งที่1นะครับซึ่งจะมีหลายวิชาเนี่ยนะครับ ให้เวลา30วัน นะครับให้เวลา30วันแต่นักศึกษาคนไหนที่สามารถทำใบงานเสร็จ ก่อน30วันนะครับนักศึกษาก็ นะครับถ่ายรูปแล้วก็ กดส่งมาที่คุณครูได้เลยนะครับ ใครส่งมาก่อนก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบสูงนะครับใครส่งหลังจากวันที่ ครบ30วันไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าพวกเราก็จะล่าช้าในการส่ง นะครับ เข้าใจนะครับขอให้โชคดีทุกคนสวัสดีครับ